วันนี้ลีเมนูทำเมนู เนื้อวัวสเต็ก เนื้อวัวค่ะให้แฟนลี แล้วก็ลีจะทำ น้ำซอสเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดแชมปิญอง แล้วก็มีสลัดมันฝรั่ง สลัดมันฝรั่งอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยลีซื้อสำเร็จมาเพราะว่าลีเคยทำเองมันไม่อร่อย ก็เนี่ย ลีก็จะใส่ครีมไป ควันก็จะขโมงโฉงโฉง เขาเรียกว่าอะไรล่ะควันขโมงโฉงเฉง ก็ใส่เกลือเข้าไปนิดนึง ลีต้องเติมครีม ลงไปอีกค่ะ เป็นไงน่ากินไหม กลิ่นหอมมากเลยอ่ะทุกคนกลิ่นมันหอมเนื้อครีมอ่ะ ลีใช้ครีมยี่ห้อเนี้ย มันใช้ทำอาหารทำขนมเนี่ยคนที่นอร์เวย์ก็คงรู้แหละ นะ น่ากินแล้วล่ะปะ ทุกคนเดี๋ยวลีจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกเมื่อกี้ลียืนทำกับข้าวให้แฟนอยู่แล้วคราวนี้ลีเห็นบรรยากาศข้างนอกเนาะท้องฟ้าสีสวยมากเลยลีจะถ่ายให้เพื่อนดูว่าบรรยากาศสวยขนาดไหนตอนนี้ก็คือประมาณ6โมงค่ะ6โมงเย็นช่วง อะไรล่ะเขาก็ไม่เรียกว่าปลายหนาวเนาะเพราะว่าเพิ่งเดือนกุมภาไปเดือนกุมภาเดี๋ยวลีจะให้ดูสวยมากค่ะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวลีจะให้ดูหลังบ้านลี ดูค่ะช่วงนี้บรรยากาศสวยมาก ดูท้องฟ้าค่ะ สวยไหมคะทุกคน ดีใจค่ะดีใจ ดีใจ ก่อนอื่นมาถ่ายกับ เอาบรรยากาศกับน้องหมาก่อนค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มสว่างแล้วค่ะ เพราะว่า ช่วงหน้าหนาวอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะมกราธันวามกราถ้าใครอยู่ที่นอร์เวย์จะรู้นะมันจะมืด ช่วงมกราช่วง6 โมงเย็นมันจะมืดไปแบบ มืดนะว่างั้นเถอะ5 โมง4 โมงเย็น5 โมงก็มืดแล้วแต่ตอนนี้ค่ะเริ่มสว่างแล้วเพราะว่า หน้าหนาวใกล้จะหมดแล้วก็จะเริ่มฤดูใบไม้ผลิก็จะสว่างว่าช่วงเช้าเนี่ยไอ้ช่วงกลางวันเนี่ยก็จะยาวนานเลยค่ะเพราะว่าเราอยู่ทางภาคใต้ของนอร์เวย์สวยไหมคะทุกคน เนี่ยลีก็หนาวนะ <laughs> พูดถึงมันก็หนาวนะแต่ลีก็อยากเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนค่ะดูสิสวยมาก ไม่อยากเข้าบ้านเลยค่ะทุกคนมันสวยมาก ยืนนานไม่ได้ค่ะข้างนอกมันหนาวค่ะทุกคนคลิปนี้ลีเอาบรรยากาศสวยๆแล้วก็มาทักทายเพื่อนๆค่ะบรรยากาศ สวยมากเลยอ่ะ ก็ คลิปสั้นๆค่ะมาทักทายเพื่อนๆบ๊ายบาย